สบายดีพี่น้องสบายดีพี่ปานาอาเบิดสุขุสุคนเบิดสุหมองสุบอนพบพอกันอีกแล้วกับซ่องน้องเดือนพี่น้อง เมื่อนี้อยู่หน้าเจดำพี่น้องเอ้ยมาโลกาซอยไม่เท่าเจ
เจเสด
เดี๋ยวเจใส่แดกพี่น้อง
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม
อันสีดำหน้าเลยพี่น้องเอ้ยเข้าสู่น้ำเวียกนางงานอีแล้วหลังจากอ่าห่างหาย
หน้าลายพี่น้องดำบ่ได้จ้า
ห่างหายไปโดนเนาะพี่น้อง
เถื่อ
มันเกือบเดือนผู้จัก
เออ
เนาะ
ฝนหากระตกพี่น้องเอ้ย
คนหากระโตกก็ลุยต่อพี่น้องเอ้ยยังหน้าซิบให้
เออ
เอ้
หน้าลาย
แม่น้องเดือนเพิ่นมาซอยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
อีกสองสาวก็สิแล้ว
กาดีใจหลายเนาะที่ทีมงานบ่าวบอยกันยังบ่ลืมเฮาพี่น้องเอ้ย
โดย
กามีน้องเดือน ช่องน้องเดือนเป็นคนแรกเนาะกาสิช่องน้องเอิญนั่นแหละครั้งแรกก็ได้
โดย ถ้าประสาทประคมก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง
ดีใจพี่น้องเอ้ย
เลยเลย
ใส่น้องดีแท็กเป็นตากล้องให้พี่น้องเอ้ย
กา จักผู้ใดตกกาบ่คือหญ้าแท้บ่
อืมหวานในหยาใส่น้ำ
โหได้พี่น้องมีแต่หญ้าสวกอยู่
น้องดีแท็ก
สวัสดีป้าลุง
เป็นตากล้องให้พี่น้องเลย
ว่าหยาก่อน
เอ้า
จังหวัดเขาน้ำลัง
สงสัยอันพอน้องเอิญหวานหญ้าก่อนพี่น้องเอ้ย
อืม
บ้านพ่อ
สบายดีพี่น้อง
บ้านพ่อชุมเจ้าพาเอาหญ้าเมื่อวาน มื้อนี้ใส่สินพี่น้องเอ้ยเอาลองมึงดู อ่าชุดที่สองลงดำหน้าพี่น้องเอ้ย
อืมใช่สิ
ท่าลมท่าแดดมึงดูพี่น้องเอ้ย
มันจะเย็นจ่วยๆเนาะ
ระวังไปเฮ้ย
มันจังเย็นจะจ่วยเตะกะกันพี่น้องจั่วเขาในนะ
สั่น
สานเอาอีกแล้ว
พวกมันหยาเนาะ ล่าเอาอะไรไปเลือกเอาบ่ไม่เอา
เออเล่าแล้วเลือกได้
ก็เรียกว่าเลือกโลกโลก
บ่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 ได้แน่นะ โอ้กะเจตวนไปเบิ่งดูพี่น้องลูกคาเรียได้สามร้อยกะเลย
ฟูพี่น้องไงฟูข้าวเดียวเดี๋ยวพวกลายๆหนึ่ง
โอ้ยโอ้ย สบายดีพี่น้อง อืมเจตวนกายังหน้า สิบสองไห่ เป็นกะมาลกกะ เพิ่นเฮานะมาเอากะเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่ากะเฮายังน้อย
มาห้าเลยนะบ่ได้จะเถื่อพี่น้องเอ้ยข้าตะกร้าเจตวน
หน้าเจดำอันนี้นะเจตวนมาตกใส่พี่น้องเอ้ย
ทำอะไรจะเสือบ่
ถ้าพ้นบ่ตกมากก็คือสิบ่ได้รำตะกร้าสีตานี่ จักสิแล้วก่อนหมู่แล้วลังหมู่
มึงดูหยานะกูสู้เอากี่ตัวได้จ้ะ
ดำก่อนหมูสิแล้วน้ำล้างหมูแล้วเนาะ
อืม
หมูมันน่ะจนเคี้ยวไปแล้ว
อืม
เฮาก็ลกเอาจักหน่อยจักหน่อยเฮาก็มือดำดอกพี่น้อง พอน้องที่แท็กก็
เฮ็ด
ลงไปไถลงไปดำถา
เฮ็ดว่าคุดเจ้าหน้าอยู่กุนกุนเลี้ยวไปขี่รถไกลมา
มึงมาทางไหน
มาทางเฮือนคือไปข้างๆกันดิ
อ๋อมาละถงมาพี่
บ่แล้วเนี่ยอาขี่รถขึ้นมาทางไหนมารถอยู่บ้าน
อืม
ส่งไปเบิ่ง เปิดชิมาได้พี่น้องเอ้ย เมียนลูกเมียนพัวซะก่อน
มึงเห็นพวกกังเว้นบ่
หัว แต่งแล้วอยู่แนวกินไว้ให้กิน
เมียนหัว ไอ้แหล่ไปซื้อสะดุ้งมา
แม่นลงใต้ลงตาดผู้ได้เพิ่นลงแต่เศร้าๆโอ้โห
ห้องน้ำมากเว้ย
เฮ้ยปลาส่วงให้แล้วมันเฮ้ยอ๋อแต่น้องไม่สม
อืม อืม
อืม
ถ้าเป็นผู้แล้วมันไปน้ำเขาแล้ว
เจ๊ดำกับใส่สมมือนี่พี่น้องเอ้ย
ฟูเจดำ
แต่พอทั้งแหล่ทั้งคนทั้งคึบ
มาจากกับปะเตะย่านเตะกะย่านมันเข่าจากจ้า
เออ
สบายดีพี่น้อง
เนี่ยมันเขาไปเยี่ยมยามบ่
เออเจ้าหน้าปฏิเที่ยวสั่นอยู่เนาะ
อื้อ อื้อเนาะ
อืม
อื้อยังเหรอวะ
มีเขา
เม็ดข้าวข้าวสิ
มีเขาเขาสิน
นาก็บ่ได้ล่างได้ดอกข้าวน้ำหนาเวียกหนางานบ่ได้สอแล้ว
งานเวียกบ่ต้องห่วงสวยว่ะ
งานเวียกงานงาน ไม่ต้องห่วงสวยค่ะ
เรื่องไปท่านฟ้าท่านคน ไปทำไปท่านฟ้าท่านคนไปส่ง คนแห่งตกอ่อน
ข้าวก็กินสองเถื่อสามเถื่อบ่แหละจังล่างหนาก็ได้
กะก็ได้โพดโพ กินได้เกี่ยวไปให้งู
อืม
เห็ดนะแก
เกี่ยวให้งวดเดี๋ยวนะ
เกี่ยวหญ้าพี่น้อง
หยาจะอยู่ตะกะวะ
เกี่ยวก้าพ่อม
หยามันร้อยกว่าก็
มันเรือให้เรือหน้าแหละพี่น้องเอ้ย
เกี่ยวทั้งหญ้าเกี่ยวทั้งกะ
โอ้แล้วให้งัวกินน้ำ
มันร้ายโพ
นะต้นหญ้านะพี่น้องสิดึงออก
โต๊ะเผื่องัวเผื่อคุ้ย
ฟู
มาให้เบิ่งเสียได้ค่ะ
โต๊ะก้า
มีแต่กกหญ้า
หญ้าอันนี้นะ
ยังอยู่สามตาพี่น้อง แขกมาแม่มินี่ก็ฮอดบ่ต่อซ้ำ
นี่ก็ลงมาทางที่ปียังมันบ่มีอ่ะ
ทางไหน เออทางปูทางคุย
นั่น
มึงรู้หญ้านี่พี่น้อง ลาออกมาโอ้ขึ้นมาทางเทิงทีนี้แต่หญ้าซุ
แล้วก็ด้านหน้าแล้วบ่
วันชิ้นมันบ่ได้ดำดอก
ลงลงวางลงพอ
คือเสร็จบอกมอมาโลกะ
ให้นี่บ่ได้สอน
ใช่
ร้อยสามสิบนะคะ
ให้นี่บ่ได้สอน โตกามีก็อาการสอนเอา
ร้อยสามสิบเลยแม่เจ้าน่ะ
ฮ้อนไปยืนทางบุลูก
เออ
ห่วยยับเลยตากล้อง
เดี๋ยวลบก่อนลบก่อน
อีต้มมันเบิดจ้าตากล้องเลยเด้อ
นี่นะมีแค่นี้มันบ่ได้มีอ่ะคือไปลกทางมันมีอ่ะ
โอ้ยได้ห้องเจ้าหาเจ้าหกแต่ว่ามันนี้หาสาวบ่บ่คือเป็น
มันเผาเลยเลย สะสองเดือนเลยมันเผาเร็ว
มันอัน
อ่อนจ้ะ ผู้บริใส่คุยลายเห็นตัวนี้นะใส่กับบริใส่
เออ
เขาใส่มากระบะมาแล้ว
เจ้ามันได้ที่เรื่องอำเตือนนี่นี่ปุ้ย ก็บ่มีปุ้ย
จ้าบริใส่คุย
อืม
อ่าลอง
กล้าไพ่กับเรืออะไรปีนน่ะ
อืม
ประจันน่ะก็กล้าเขาเจ้าเรือ
อืม
มาลกอันนี้ก็ว่าเพิ่นว่ามีหมองดำน่ะว่ะ
อืม
สุดท้ายก็ล่างเขามาไว้
ปีนี้ข้าสั้นนะทงนั่นนะใช่ข้าเจ้าบัดทง
จ้างรถไถเลยร้อยมึงน่ะ
ล่างเรียบร้อยเอาความไม่เมียนเรียบร้อย จักยิกเรียบร้อยเบิด
อืม
บ่เรือยางแล้วก็มาจัดการโลดในมือนั่น
อืม
ใช่ใช่นะซู บ่
ฮะ
บ่คือบ่มาตัดอาหารตะ
ไปเกี่ยวหยาก่อนเด้อ
มันกินมันอิ่มแล้ว
เนี่ยนะมันกินมื้ออื่นแม่กูบ่อยู่มื้ออื่น
กาเฮาน่ะงามงามเลยเป็นกีบกระสากอยู่แป้งจุดผดอยู่
อืม
อืมทางนี้บ่มีหยังนะสู้
อืม
เออ
พากันเป็นบาปเลือดหยานะ
ถ้ากันเป็นบาปเป็นโรคอันเจนั่น
เขาก็ยังมาหย่าร้ายจังเกนะ
หาโกรธบ่โกรธบ่ทางเทิงบ่
อืม อืม
โอ้จะใครจะมันเตะออก
กันพายบ่ทันในลูกนี่บ่อยากให้ลูกพี่น้องเลย
ด่า
อืม
ง่ายแสดง
คือออก
ดากสิออก
ว่าเฮานี่ ผ่านได้จ้ะปุ๋ย
ฮะ
ผ่านได้จ้ะเฮานี่
ว่า
เฮาท่านได้รู้เฮ้ย
อ้าวขอสิผลิตให้ดอกอันนั้นบ่ได้อันนี้ก็ได้
ตัวพ่อมเสมอว่า
ขอพร้อมเสมอ
ว่าเมื่อกี้นี่ว่าท่านบ่ได้ลูกบ่ให้ลบ
กินแล้วมีแต่คนในลูกแล้วอยู่นั่นนี่เนาะ
มันบังคับกล้าก่อนพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวจักรอดเลยตัวอัน
ร้อยสามสิบ
แม่กูสามสิบนะเฮ้ย
โน่ บ้าบ่คุณคุณหักมาโลก
สลบแล้วแต่มาหายสติ๊กอะ เมื่อนี่
ได้
เด้น่ะ
อ่ะ
เอารู้แล้วนะเขาเอาสามสิบเจ้าจะเอาเศร้าของเขา
มันบ่พอของเฮานะเอาไปก็ได้
เอาเบิดแล้ว
ไอ้ไงยุ่ไม่ถาวันสิบสองสิบกว่าหาง
หนูบ่ใหญ่นะ
โอ้โหปอกกระแป๊กห้ามค้างไว้ก่อนลูกไปต่อตอนดำ
พี่น้อง
ไปสี่สิบมาพี่น้องใช่ก็เอาชอบหนึ่งแม่ก็เอาชอบหนึ่งข้างหน้า
จักสิไปลงอยู่อ่างได้
น้องปุ้ยกับชอบหนึ่งกับแก่ดอกกระทินพี่น้องเลย
ชอบหนึ่งพี่น้อง <laughs> เอา
รอดอยู่บนนี่นะ
รุ่นเบิ่งพี่น้องว่าสิรอดอยู่บ่ <laughs> ไปแล้วพุ่น มาหอดหน้าไปเท่าเจ้แล้วพี่น้องเอ้ย
เอาพ้นแล้วลูก
เทกะ
น้ำมาเทเลยพี่
เอาเอา
อืม โอ้พี่น้อง
จักหมาดสอบหนึ่งนะไม่เท่า
ทิปปลาย
ก้ามันคนละแนวยังเอามาใส่กันไว้
ทิปปลาย
คนละแนวติ กะเจ้าเองว่าไม่เท่าตัวเก่านะ
อืม
เฮ้อคือมางามแต่กักสากอยู่
สวกอยู่
เออแต่สิดามวน
ยังหน้าเจ็ดไห่ไปเกะนี่แหละนี่
เออ
ไม่ได้ไห่หนึ่งในต้นเสือกนะ
เออ
แต่มาดำขันไห่นี่
ตัวนั้นมันบ่มีน้ำบ่
สองสาม สี่ห้าหกเจ็ด
เอาน้ำเย็น
เจ็ดหายเท่านี้
เร็วๆได้ถึงไปเอานะ
เออ
นะ
ก็ขึ้นไปเอาเลยเลยเลยไปเอาเลย
แล้วว่าอยู่ดอก แล้วให้หนึ่งเลยพี่น้อง
เก่งบ่คะพี่น้อง
รับสองคนพี่น้องเอ้ย
โอ้ยใส่จีนละหมดเข่าพี่น้อง
<laughs> เสียสินละมุดเขา
ข้าวพี่น้องเอ้ย
หมุดเขาไปเจาะเบิ่งว่ามีหยังอยู่ทางใน <laughs> กลิ่นแปลกๆบ่
กินแปลกๆน้ำก็ไม่ได้อาบ
เออ
หน้าก็ไม่ได้ล้าง
ทั้งลุมบ่พี่น้อง น้องดีแท็กกับพ่อกำลังไทย ขาดหน้าจนบ่ทันพี่น้องเอ้ย
ละเขาห่มไปละ เดี๋ยวไปเบิ่งก้าเก่าก้าเก่าก่อน
อืมหมกหยา กะแต่ดนเลยมันก็สิได้แต่ใส่มันหาได้ไม่เท่าเอ้ย โอ้โกยกะ มันคือลิปปูดลิปปีดจังสิ
หมดเข่า
พี่น้องคลิปนี้สิได้ลาเลยเด้อ <coughs> ใครที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้อ
โดยกดแชร์ให้นางแหน่ก็อื่นขอบใจเจ้าของช่องที่มาสอยพี่น้องคอยเชียร์คอยดันกดติดตามช่องน้องเดือนเด้อพี่น้องเด้อ
โดย โดย
ขอบคุณหลาย
พบกันคลิปหน้ากับสบายดี